มาพี่น้องหลังนี้ครับมีอาการแล้วครับนี่โดนแล้วครับนี่ โอ้โหเรียบร้อยครับผม เอาเก็บครับผม เอาแล้วครับพี่น้อง อุ้ยใสสวยเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แจ่มเลยครับ ใส่เบ็ดกลางวัน <laughs> ที่ยิงใส่เมื่อคืนแหละครับแต่ผมเอาเหยื่อไว้ครับ ก็เลยมาดูตอนกลางวันนะครับพี่น้องนี่อุ้ยใสสวยเลยพี่น้องเอ้ย แต้มแรกมาแล้ว เหยื่อหมดเราก็เก็บเบ็ดครับผม ลุ้นกันต่อครับผม กู้เบ็ดตอนเที่ยงครับพี่น้อง พอดีเหยื่อมันเหลือก็เลยปักไว้ครับผม มาแล้วหนึ่งแต้ม หลังนี้เป็นไงครับ น้ำตื้นๆนะพี่น้องนี่ โอ้นี่หลังนี้เหยื่ออยู่ครับผม แต่ก็เก็บเลยครับเดี๋ยวปล่อยเหยื่อเลยครับผม นะฮะ ดูกันต่อครับผม อ้าวพี่น้อง มาอีกแต้มแล้วครับนี่ โอ้ ลอยหัวเลยครับผม เก็บครับผม อุ้ยแต้มใสสวยใสสวยเลยครับพี่น้อง อ้วนมากพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาช่อนหากินตอนกลางวันก็มีนะพี่น้องเนาะ เก็บครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ ไปลุ้นกันต่อครับ นก ส่วนมากจะนกมันจะไม่ไปกินเหยื่อหมดจนพี่น้อง หลังนี้ก็เหยื่ออยู่ครับเก็บครับ อ่ะ ลุ้นกันต่อครับ กู้เบ็ดตอนเที่ยงครับผม หลังนี้เหยื่ออยู่ไหมครับ โอ้อยู่ครับผม หลังทางนู้นก็เงียบครับ ไป ลุ้นกันต่อครับตอนเที่ยงครับ อุ้ยหลังนี้ก็มีอาการพี่น้องนี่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  อุ้ย ใสสวยเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่โอ้เก็บครับผม แจ๋วเลยโอ้ มานพี่น้อง อุ้ยหลังนู้นก็มีอาการครับอีกหลังนึงก็มีอาการครับพี่น้องนู่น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 ใส่ action action อู้อู้อู้ action นี่สองแต้มติดเลยพี่น้องนี่อู้ สองแต้มติดเลยครับนี่ อู้เก็บครับผมเดี๋ยว หลังนี้ว่าไงครับ อ่ะเหยื่ออยู่ครับผม เดี๋ยวลุ้นก่อนครับเดี๋ยวกลับมาเก็บ นี่ก็เหยื่ออยู่ครับ เนี่ยครับน้ำลึกเนี่ย ปลาไม่กินเลยครับโอ้โหหลังนี้กินสะบัดพี่น้อง ไม่โดนครับ มาหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังนี้ว่าไง โอ้หลังนี้ก็ เหยื่อไม่อยู่ครับผมกินสะบัดครับ หลังนี้ครับ ไอ้นี้ก็กินสะบัดดีครับผมโอ้โห อ่ะลุ้นกันต่อครับเหลือ 3-4 หลังสุดท้ายพี่น้อง นี่เหยื่ออยู่ครับอันนี้ก็อยู่ครับ หลังนู่นแหละฮะเดี๋ยวตามมาเก็บพี่น้อง หลังนี้ว่าไงอู้หลังนี้ก็สะบัดอีกครับ ไม่เหลือครับกินสะบัดครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม โอ้ยเอาหลังนี้อยู่ครับผม มา สองหลังสุดท้ายพี่น้อง จะมีอาการไหม หลังนี้รู้สึกจะมีอาการพี่น้องนี่นี่นี่อุ้ยตัวอะไรครับ งูหรือปลาครับผม อุ้ย จะมีอาการอุ้ย เอาแล้วครับไอตัวมีเกล็ดนี่เองแหละครับนี่ โอ้ยังใหญ่เลยครับผม อุ้ยอุ้ยหนอ โอเคครับเดี๋ยวเก็บครับ หลังสุดท้ายครับผม สุดท้ายว่าไง มิตรีครับโอเคครับผมยำกู้เบ็ดตอนเที่ยงนะพี่น้องเนาะ กู้เบ็ดตอนเที่ยงก็หมานเหมือนกันนะครับผม 4แต้มนะพี่น้อง โอ้มีแต่ไซส์สวยๆเลยพี่น้องเนาะ โอ้หมานครับพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม กับการกู้เบ็ดตอนเที่ยงนะครับผม พอดีเหยื่อมันหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะไปหาเหยื่อมา ก็ปักเบ็ดใหม่ในรอบต่อไปนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ EP ที่ 5 เจอกันนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากที่รับชมและติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้เป็นกำลังใจกับขวัญสบายสบายสไตล์ชนบทนะครับผม บ๊ายบาย ขอให้ท่านทุกโชคดีและสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม